ยังมันใช่ ตี skipping ได้ละ
ไม่ตัวเลย
เบาๆตีก่อนตีก่อน เนาะ
อืม
โอ้ย
ไม่น่าไปหยุดเหยื่อกันเลยถ้าตึงๆขนาดนั้นเลย
โอ้ย โอ้โหตี skipping ขนาดนี้ไม่กินก็ไม่ต้องตีเลย <laughs> เขาไปโคตรเนียนเลย ดูเดียว รู้งี้เอาตัวนี้มาตีตั้งแต่เช้าดีกว่านะ
อะไร
skipping อะเดี๋ยวตีโคตรเนียนเลย นี่ผมเอา DC มาตีตั้งแต่เช้าผมมาโดนชะโดไปแล้วเนี่ย ตีเนียนๆอย่างเงี้ยนะ
อืม
<laughs>
เลขผมจะจัดแล้ววะ หอม ตัวยังนะ แต่ก็ไม่กินนะ
ถึงตะลิ่งถึงตะลิ่ง
สีเงินนะครับ สีออกสีเลี้ยว
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สวยไหม
อืม
เออบอกมาให้หน้าโดน
โดนแล้วผม Air Line เด็กตกปลา
วิ่งมาถึงเลยตรงนี้ยินมา
เฮีย
เยี่ย
<laughs> นี่นะครับผม แอร์ไลน์เด็กตกปลา
ตีลงตีลงไปงั้นเราเข้ากันเดียวนะ
ครับช่อนไซส์สวยเลยครับผมไซส์กำลังดีครับกัดเป็น Air Line เด็กตกปลา สีชมพูนะครับผมตัวนี้ ช่อน ไซส์กำลังดีครับโอเคครับผมฝากติดตามผลงานนะครับผมกับ Air Line เด็กตกปลานะครับ สุดยอดจริงครับผม